สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขายังรักเราเหมือนเดิมหรือเปล่า เขายังรักคุณเหมือนเดิมไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกสี่กองด้วยกันสำหรับคนที่ กำลังสงสัยความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนคุยกันก็ได้นะคะ หรือสถานะยังไม่ชัดเจนหรือว่าแฟนคุณนั่นแหละนะ เออที่แบบว่าช่วงแรกก็ดูแบบว่า ให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยคุณดีแต่ว่าหลังๆมานี้ ดูเหมือนนิ่งๆเงียบๆไปจนทำให้คุณรู้สึกสับสนในใจว่าเอ๊ะเขายังรักเราเหมือนเดิมไหมอะไรไงเสือไก่โก้งนะ วันนี้มีไพ่ให้เลือกนะคะสี่กองด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตสับสดๆกันไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกกันเอากองที่หนึ่งก่อน กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะจ๊ะก่อนจะเลือกเดี๋ยวทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะนะคะ มาดูกันว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหมเนาะอ่ะหนึ่งสองสามและสี่ก่อนเลือกทำสมาธิก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ ใครที่ยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามออกไปส่งกระแสจิตขอดูพลังงานหน่อยว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหมนึกถึงหน้าของคนที่คุณกำลังจะถามถึงเนาะเขายังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่านะสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ ใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ หากคุณสับสนทำสมาธิใหม่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา <coughs> ทำสมาธิใหม่เลยเนาะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตา แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าทำแล้ว สามสี่ รอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี ไม่รู้จะเลือกกองไหนดี มันสับสนไปหมดเลย ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะ แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมากกว่าหนึ่งกองค่ะ เนาะ เพราะนี่เป็นแบบเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ มันอาจจะมีความเหลื่อมๆกันบ้างอะไรต่างๆ ก็ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายการเริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ อ่ะ เอากองที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ กองที่หนึ่งนะ ขอดื่มน้ำก่อนนะ กองที่หนึ่ง แอปเว็บนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือคำทำนายอะไร ตาแม่หมอเป็นไง มีความง่วงไหม ง่วงเพราะอะไร เสพโมเมนต์ <laughs> เป็นสาววายท่านหนึ่งที่แบบว่าดูโมเมนต์ช่ำนะ แล้วก็ดูวนลูปอยู่นั่นแหละนะ เลยตาบวม ตาแบบว่าง่วงๆนิดนึงเพราะว่านะคะ เสพโมเมนต์เยอะไปหน่อย มันแบบว่าจะเป็นเบาหวานเอาอะนะ <laughs> อ่ะ เติมปากด้วยอะไรด้วย อ่ะ มาเลียวที่สุดละนะ นะ อ่ะ กองที่หนึ่ง พร้อมมา พร้อมแล้วดูกันว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า หนึ่ง สอง และสามค่ะ โอ๊ย เขารักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อย่าคิดมากจนเกินไป ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คนดี เขาก็รักคนดีเหมือนเดิมนั่นแหละนะ เขายังคงรักคุณอยู่แล้วก็รักเหมือนเดิมด้วย ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะดูห่างๆกัน ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันนะ หรือว่าบางครั้งบางทีเขาดูเงียบไปบ้างนิ่งไปบ้างหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลย จริงๆแท้ๆเนื้อแท้เนื้อในเนื้อความในใจก็คือยังรักหนูอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะเนาะเขายังรักคุณอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ยังมิแปรเปลี่ยนผันนะ ยังรักเฉกเช่นทุกคืนวัน ความรักนั้นยังเหมือนเดิมเออนะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ เขายังรักคุณเหมือนเดิมค่ะ ยังคงรัก ยังคิดถึง ยังห่วงใย ยังห่วงหาอาทรนะ ยังอยากจะออดจะอ้อน คุณเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ เออ ความรู้สึกไม่ได้มีมีการแปรเปลี่ยนไปแต่อย่างใดนะ ถึงแม้จะต้องห่างไกล ถึงแม้ว่าเราจะไกลห่างกัน ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางวันที่แอบจะเงียบงันไปบ้าง แต่ต้องบอกเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ห่างหายกันไปก็ยังคงอ้างว้าง เพราะว่าภายในสี่ห้องหัวใจยังไม่ว่างยังมีหนูอยู่เต็มหัวใจเหมือนเดิมอ่ะนะดูจากพลังงานตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยเขายังรักเหมือนเดิม เขายังรักคุณเหมือนเดิม เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนเดิม เขายังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละจ้านะ ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปแต่อย่างใด ยังมีความรัก มีความคิดถึงอยู่เต็มหัวใจ ยังมีความรู้สึกหวั่นไหวกับคุณคนเดียวเช่นเดิมอ่ ใครรักทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะ ขอดื่มน้ำสักเทียนะ สักเทีย อืม กองที่สองนะจ๊ะ มาดูกันว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม อ่ะ พร้อมใจกันนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ถ้าเขาตายแทนคุณได้เขาตายแล้ว โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขารักคุณมากกว่าเดิมอีกค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ โอ้ เขายังรักคุณเหมือนเดิม ต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมสิ เขารักคุณมากกว่าเดิมอีกค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ มันมีความรัก มันมีความห่วงใย มันมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความรู้สึกผูกพันแบบแนบแน่นและแน่นแฟ้น ไม่ใช่เขารักคุณ เหมือนเดิมไหม คือต้องบอกว่าอย่างนี้ จะบอกว่า เอ่อ เขารักคุณเหมือนเดิมไหม อย่าถามคำถามนี้เลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเขารักคุณมากกว่าเดิม เขารักคุณมากกว่าเดิม เขารักคุณยิ่งกว่าเดิม เขารักคุณมากกว่าวันเก่าๆ เขารักคุณมากกว่าเดิมในทุกๆวัน ดูจากพลังงานตรงนี้นั้นต้องบอกเลย เขารักคุณมากกว่าเดิม โอ้ นะ ความรักของเขาไม่ได้จางหายหรือลดน้อยลงไปเลย ตรงกันข้ามมันมีแต่เพิ่มเติมมากขึ้นทุกวี่ทุกวัน เขามีความห่วงใยให้กับคุณ เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณแนบแน่นแน่นแฟ้น ห่วงใยมากนะ ถ้าตายแทนได้คือตายแทนเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมีคุณค่าและมีความสำคัญกับเขามากๆ คุณคือชีวิตของเขาเลย คุณคือส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา คุณคือครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขาเลย ที่เขาผูกพันนะ แล้วก็ห่วงใย แล้วก็มีอิทธิพลสำคัญต่อหัวใจและต่อชีวิตของเขา คุณคือทั้งหมดของหัวใจเขา คุณคือทั้งหมดของชีวิตเขา เขารักคุณมากกว่าเดิมค่ะ ถ้าถามว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนเดิมหรอก เพราะเขารักคุณมากกว่าเดิม ดูปากนิชานะคะ เขารักคุณมากกว่าเดิม <laughs> ดูปากแม่หมอนะ เขารักคุณมากกว่าเดิม นึกออกมา ชัดเจนมา โอ้ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลย เขารักคุณมากกว่าเดิม ความรักของเขา มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะมันมากกว่าเดิม เพราะมันลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะมันผูกพันกว่าเดิม เพราะมันแคร์กว่าเดิม เพราะมันมีความ ผูกพันห่วงใยใส่ใจ มากกว่าเดิม มากกว่าเดิมมากๆด้วย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาอยากจะดูแล คุณไปตลอดชีวิตเลยนะ โอ้ ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ โอ้ สุดยอดนะ สองกองที่ผ่านมา อ่ะ มาถึงกองที่สามกันบ้าง กินน้ำอีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> กินน้ำตลอด หมดแก้วเลย ชนนะคะ เออ อืม หมดแก้ว หมดขวด อ่ะ ดูกองที่สามกันว่าเขารักคุณเหมือนเดิมไหม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ กังวลใจอยู่เนาะว่าเขาคิดยังไงกับคุณ รู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ทำไมนิ่งเงียบ ทำไมนิ่งเฉย ยังรักกันเหมือนเดิมไหม อะไรยังไงเสือไก่กุ้ง นะ อืม อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย เพราะไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร นี่ ไม่ต้องคิดมาก ดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็รักคุณเหมือนเดิมแหละ นี่ ถ้าเขาไม่รัก ถ้าไม่รักก็คงไม่ห่วงอย่างนี้ ที่ต้องห่วงก็เพราะเธอมีแค่คนเดียว <laughs> คือดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลย เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะ คือดูเหมือนกับว่าคุณคิดมาก คุณกังวลใจ คุณไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ กลัวเขาไม่รักคุณ กลัวเขาไม่เหมือนเดิม แต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะ ไม่งั้นเขาไม่ห่วงคุณหรอก ไม่งั้นเขาไม่รอคุณหรอก ไม่งั้นเขาไม่ ไม่ต้องแคร์คุณก็ได้ เขายังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ถ้าเขาไม่รักคุณ เขาไม่ต้องแคร์คุณก็ได้ เขาไม่ต้องสนใจอะไรคุณเลยก็ได้ เขาไม่ต้องใส่ใจคุณเลยก็ได้อะ แต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขายังสนใจ เขายังแคร์ เขายังห่วงใย เขายังใส่ใจคุณอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ เขายังมีความห่วงใยให้คุณเหมือนเดิมนั่นแหละ เขายังรักคุณอยู่นั่นแหละ มิได้แปลเปลี่ยนไปเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ไม่ต้องคิดมาก อย่าคิดไปเอง อย่าคิดมากไปเอง อย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าคิดไปเองคนเดียว คุณมีค่าสำหรับเขาเหมือนเดิม คุณมีค่าสำหรับเขา มีอิทธิพลสำหรับเขา มีผลต่อใจเขาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขายังรักคุณเหมือนเดิม เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณเหมือนเดิม เขายังรักคุณอยู่ ไม่ใช่ว่าเขานิ่งเขาเงียบเขาเฉยแล้วเหมือนกับว่าเขาจะไม่สนใจอะไรคุณเลย ไม่ใช่ หรือบางครั้งบางทีต้องบอกเลยคุณคิดไปเองค่ะ คุณกำลังคิดมากไปเองว่าเขาไม่รักทั้งๆที่เขายังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ เขายังรักยังห่วง ยังแคร์ ยังสนใจยังใส่ใจคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณคิดมากไปเอง คุณคิดเยอะไปเอง คุณน้อยใจไปเอง คุณคิดเล็กคิดน้อยไปเองนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณคิดมากไปเอง เขายังรักคุณเหมือนเดิม เขายังรักคุณอยู่ เขายังห่วงใย ยังแคร์ ยังใส่ใจ ยังสนใจ คุณยังคงมีค่าสำหรับเขา คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขา คุณยังมีความสำคัญสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขายังรักคุณเหมือนเดิมนะ คุณนั่นแหละที่คิดมากไปเอง เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้จบแล้ว เลิกคิดมากได้แล้วจ้ะ เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นทำตัวให้น่ารักต่อไปนั่นแหละ คุณมันน่ารักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคุณน่ารักก็มั่นใจในความน่ารักของตัวเองหน่อย เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะนั้นอย่าคิดมากจนเกินไปและอย่าคิดไปเอง มันจะบั่นทอนความสัมพันธ์เอา เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขารักคุณเหมือนเดิม เขายังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนาะ ใครรักคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ กองสุดท้ายกันแล้วจ้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม ขอดูพลังงานหน่อยหนึ่งสองสาม อ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะ นะ เออ หรือบางครั้งบางทีเขาอาจจะดูเหมือนไม่สนใจอะไรคุณ หรือว่าดูเงียบๆไปหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ ดูเหมือนเขาแค่มีโลกส่วนตัว หรือเขาอาจจะชิลหรือแฮปปี้อยู่แล้วก็ได้นะ หรือมันอาจจะเป็นความเคยชินไปแล้วว่ากับความสัมพันธ์ของคุณนะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย ว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ นี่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  อืม ดูเหมือนกับว่าความรักความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยเขายังมีให้คุณเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นความเคยชินก็ได้นะ กับการได้อยู่กับคุณหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะแบบ เหมือนมีมามามาในในระยะหนึ่งแล้วเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดความเคยชิน ทำให้เขาบางทีก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจใส่ใจอะไรคุณอะไรก็แล้วแต่ นะ รวมไปถึงบางครั้งบางทีคุณก็อาจจะทำตัว เหมือนเดิมเกินไปนะ หรือว่าอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยดูแลตัวเองไหมอะ อืม บางคนไม่ค่อยดูแลตัวเอง ทำให้เสน่ห์ของตัวเองลดน้อยถอยลงไปบ้าง เพราะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม ความรักความห่วงใย ความรู้สึกดีๆ ก็ยังมี แต่ถามว่าเหมือนเดิมไหม มันอาจจะไม่เหมือนเดิมด้วยความที่มันชิน หนึ่งคือชินนะ สองคือเหมือนคุณไม่ค่อยดูแลตัวเอง หรือชิลเกิน นะ มันเลยทำให้เสน่ห์ของคุณหายไป มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เขารู้สึก ชินชาเฉยชาบ้างอ่ะ เพราะฉะนั้นสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆเนาะ เออ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มัน มันไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้วยระยะเวลา หรือถ้าเกิดคุณทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย หรือว่ามีงอนๆกันด้วยอะไรต่างๆเนาะ ต้องบอกเลยความรู้สึกบั่นทอนอ่ะ มันก็เกิดขึ้น มันทำให้มันไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะเดิมคุณเคยสดใสกว่านี้ คุณเคยร่าเริงกว่านี้ คุณเคยมีเสน่ห์มากกว่านี้ แต่ตอนนี้เสน่ห์ของคุณเริ่มลดน้อยถอยลงไป เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่ายังรักอยู่ไหม ยังมีความรักให้อยู่ ยังมีความห่วงใยอยู่ ยังมีความแบบ ห่วงใยความรู้สึกอยู่อะ มันยังมีอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รักเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันอาจจะถูกบั่นทอนไปด้วยความคิดเยอะคิดหนักคิดมาก ความการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งนะ หรือความเคยชิน หรือการที่คุณไม่ดูแลตัวเอง มันทำให้เสน่ห์ของคุณลดลง เพราะฉะนั้นหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วขอให้กลับไปดูแลตัวเองให้มากๆเลย ดูแลตัวเองให้ดีๆ ทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ นะ ยิ่งคุณกลับมามีเสน่ห์ได้เร็ว มารักตัวเองได้เร็ว มีความสุขร่าเริงเบิกบานได้เร็ว เสน่ห์ของคุณจะกลับมาได้เร็ว และความรักของคุณจะกลับมาเหมือนเดิม แล้วมีโอกาสที่จะเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้องบอกเลยความรักตอนนี้ความรักยังมีอยู่ แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะมันมีอะไรบางอย่างมาบั่นทอน ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งงอนกันบ่อยๆ มันก็บั่นทอน หรือการที่คุณไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะ ไม่สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเลย มันก็ทำให้เสน่ห์ของคุณลดลง ความน่าสนใจของคุณมันก็ลดลง ทำให้เขาอาจจะแบบรู้สึกว่ามันเหมือนทุกอย่างมันแบบเหมือนเดิมไปหมด มันไม่ตื่นเต้น มันไม่เร้าใจ นะเออมันก็เลยอาจจะทำให้ความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่ได้แปรเปลี่ยนอะไรไปมากเพราะความรักยังมีอยู่ก็กลับมาดูแลตัวเองมาสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆนะแล้วมากอบกู้หรือกู้คืนความรู้สึกดีๆให้มันพอกพูนเพิ่มพูนหรืองอกเงยมากยิ่งขึ้นนะแล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยก็ยังรักอยู่อะนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยผ่านอะไรกันมาเยอะแยะเนาะรวมไปถึงแบบ มันมีความ เสน่ห์เราอาจจะลดน้อยถอยลงไปจากความที่เราไม่ดูแลตัวเองด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วลองกลับมาดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วความรักนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขายังรักเหมือนเดิมแค่มันไม่เหมือนเดิมเพราะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากระทบนะก็เลยทำให้ความรู้สึกมันไม่อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเปลี่ยนไปตามแต่ละวันหรือว่าสิ่งที่เราสะสมกันมานั่นเองเนาะโอเคใครรับคำนายเนาะ ถ้าถ้าไม่สบายใจไม่ต้องรับไปนะเออแต่ว่านำคำแนะนำไปปฏิบัติไปใช้นะคะเออแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกสับสนลองฟังคำนายกองอื่นที่คุณเลือกด้วยก็ได้นะคะมันอาจจะมีความคาบเกี่ยวกันนะคะในคำทำนายนั้นด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย